ผ่านการรับรองจาก กสทช ที่ไทยแล้ว realme GT 7 Pro ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ดูเหมือนว่าบ้านเราเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 8 Elite กันแล้วนะครับ หลังจากที่ realme GT 7 Pro ได้ผ่านการรับรองจาก กสทช ที่ไทยแล้วครับโมเดลของ GT 7 Pro ได้รับรองในไทยจะเป็น IMX 5011 ที่แน่นอนว่าสเปคต่างๆ ก็ไม่ได้เผยออกมาบนเว็บไซต์ กสทช แต่ก็เป็นการยืนยันว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวในไทยแน่นอนครับ และลุ้นเปิดตัวเป็นรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ในไทยด้วยครับ ส่วนสเปคของ realme GT 7 Pro ที่เคยเผยออกมาระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 120 Hz และเป็นรุ่นแรกของ realme ที่ใช้ระบบสแกนนิ้วมือแบบ Ultrasonic ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 700 เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Periscope Telephoto 3 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 600 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรมมาแบบ LPDDR4X สูงสุด 16 GB ส่วนรอมสูงสุด 1 TB ให้แบตเตอรี่มามากถึง 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68/IP69 รันบนระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่อย่าง Android 15 ครอบทับด้วย realme UI 6.0